อำเภอหนองกี่ให้กับสมาชิก 500 คน 25 กลุ่มนะครับของโซนนี้นะครับ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองอันนี้ สักครู่แล้วก็จะให้ท่าน จุดเทียนชัยแล้วก็นางรำก็จะมารำบวงสรวง
มือตั้งนะโม ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีประทุมมา สาธุ น้อมวันทา เทพนาคา ปกครองบาดาลเทพสุโธ ปกครองบาดาล
เรียนท่านประธานในพิธี ท่านเจริญแหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและฝ่ายบริหาร ตลอดถึงแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเกียรติมา เป็นประธานเปิดโครงการเกษตรอินทรีย์เศรษฐกิจหนึ่งไร่หนึ่งล้าน ในวันนี้
ท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอเจ้าของโครงการเจ้าของแปลง คุณพ่อทันแก้วจันทร์ซึ่งเป็นอดีตกำนันตำบลท่าเหลืองครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะได้ยินเกษตรประณีต1 ไร่ 100,000แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยบอก100,000ก็ไม่พอแล้วนะครับรายได้100,000ต่อปีต่อครอบครัวไม่พอแล้ว นั้นก็ต้องทำให้ได้1 ไร่ 1 ล้านซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากผมก็อยากมาดูมาเห็นซึ่งทางกทพส.เนี่ยก็ได้มีการวิจัย ได้มีการทดลองครับเป็นศูนย์เรียนรู้ก็ได้ผลณแปลงของพ่อทันแก้วจันทร์เนี่ยก็ถือว่าท่าน ตลอดอายุทั้งเป็นผู้ปกครองท้องที่ทั้งเป็นเกษตรกรก็ทำมาจนเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสแต่ปีนี้วันนี้จะทดลองใช้ การคิดแบบใหม่ ก็คือตั้งเป้า1ไร่1ล้านและทำโดยใช้หลักวิชาการต่างๆมาร่วมเราจะเห็นได้ว่านาที่เราเคยปั่นหวานลงไปหรือดำเป็นปุ้มก้อนๆเดี๋ยวนี้ก็จะลองมาทำแบบลดต้นทุนนั้นวันนี้เริ่มต้นด้วยพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เราบวงสรวงเทวดาฟ้าดินเทพยาดาอารักษ์มารับรู้ว่าลูกหลานเกษตรกรจะทำแนวใหม่ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเป็นพลังใจช่วย ให้พวกเราประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ในการทำเกษตรทฤษฎีพอเพียง1ไร่1ล้านก็ขอขอบคุณเจ้าของพื้นที่ผู้นำท้องที่ที่จัดสถานที่ต้อนรับอย่างดีงามแล้วก็ โดยเฉพาะ แม่ๆทั้งหลายนะครับก็เตรียมข้าวของ พวงมาลัยผ้าขาวม้า ก็ต้องกราบขอบคุณจริงๆครับเกินกว่าที่ อะไรนะคุณค่าที่ผมมาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นท่านทั้งตั้งใจทำแล้วก็ข้าวของท่านเยอะแยะมากมายสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะชื่นอกชื่นใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจขอให้กิจกรรมของเราวันนี้จงประสบความสำเร็จจงประสบความสำเร็จสาธุ